ค่ะวันนี้จะใช้ไพ่ยานโลกนะคะ ในการดูว่าเราควรทำบุญเกี่ยวข้องกับอะไรดี เพื่อให้ชีวิตแบบไหลลื่นไม่ติดขัดนะคะ ควรทำบุญเกี่ยวข้องกับอะไรดีขอไพ่หนึ่งใบสุ่มหยิบนะคะโอ้โหทำบุญใส่บาตรเลยอะค่ะ จากไพ่นี้นะคะ ตื่นมาเช้าๆถ้าทำถ้าเป็นไปได้ อยากให้ใส่บาตรทุกวันในช่วงนี้ ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณเคย มีบุตรหลานอะไรที่อาจจะไปตั้งแต่ยังเด็กหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ที่เกี่ยวข้องใส่บาตรอุทิศให้กับเด็กน้อยพวก ที่เขาสูญเสียไปแล้ว อย่างนี้ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือถ้าไม่มีเรื่องพวกนี้คุณก็พาลูกพาหลานไปทำบุญด้วยให้เขาสะสมบุญตั้งแต่เด็ก และในขณะเดียวกัน ถ้าคุณคิดว่าตื่นเช้าทุกวันใส่บาตรทุกวันอาจจะไม่สะดวกใช่ไหมคะ วันหยุดพิเศษไปทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กค่ะ ตามสถานเด็กเลี้ยงที่แบบว่าถูกทิ้งเด็กกำพร้าเด็กพิการอะไรพวกนี้ทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กเลยค่ะ อันนี้ก็อาจจะทำให้ชีวิตของเราไหลลื่นไม่ติดขัดมีโอกาสที่จะคิดเรื่องงานหาทางออกปัญหาหรือเริ่มต้นความสัมพันธ์อะไรได้ใหม่ๆ จริงๆอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้องโดยตรงแต่ไพ่เด็กก็คือการเติบโตการเปลี่ยนแปลงใช่ไหมคะ ดังนั้นถ้าเราใส่บาตรทำบุญเกี่ยวข้องกับเด็กมันก็มีโอกาสเปลี่ยนแปลงเติบโตไปในทางที่ดีได้ หรือเอ่ออุทิศส่วนกุศลให้กับ เวลาเขามีล้างป่าช้าอะไรที่แบบให้เด็กๆที่แบบเสียไปที่ถูกทำแท้งอะไรพวกเนี้ยทำบุญร่วมบุญอย่างนั้นโอนไปช่วยก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนตัวนะคะ ก็ดูกันแล้วก็ลองพิจารณาดูกันละกันค่ะ